สวัสดีครับผมเพื่อนๆพบกันอีกแล้วกับน้องไหวมะเขือม่วงกับช่องไม่ไหวบอกไหว Channel นะครับผมเพื่อนๆเราอยู่กันที่เว็บ sand ยี่สิบสี่ h dot com มีแบบมี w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  นะ sand ยี่สิบสี่ h dot com นะครับผมลิงก์ของเว็บแปะไว้ใต้คลิปกับเกม Fortune Mouse ของค่าย PG นะครับผมเกมนี้เป็นเกมที่น้องไหวค่อนข้างที่จะมองข้ามนะเพราะมันมีสามช่องเพื่อนแม่งแบบมันไม่ค่อยแบบลุ้นเท่าไหร่เพื่อนอ่ะเรามาลองแบบ โอ้โห bet สูงสุดที่ ห้าพัน นะเพื่อนๆ bet ต่ำสุดอยู่ที่สองบาทอ่าหนึ่งบาทเพื่อน ไม่มีอ่า future นะไม่มีฟรีอ่าไม่มี buy future นะเพื่อนเรามา bet กลางๆแล้วกันเพื่อนสองร้อยห้าสิบกับสามสิบตา spin มามาลองดู มันจะอารมณ์ประมาณแบบ Fortune ออกนะเพื่อนไอตัวกระทิงป่ามีสามช่อง โอ้โหมาส้มมาจ้า ถั่วเอ้าถั่วมันไม่ได้หรอแม่ง หรือว่ามันไม่เรียงกัน เข้ายากอยู่นั้นเพื่อนเข้ายาก อ้าวถั่วมาร้อยห้าสิบ อ่ามันมันมันต้องเรียงกันเว้ย เอ้ยมันคล้ายกับ Fortune ออกเพื่อน มันคล้ายกับ Fortune ออกมากเลยอ่ะ สามช่องนะเพื่อนค่อนข้างโอกาสที่จะน้อยมากเลยที่มันแบบตรงกันอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้เรียงอ๋อเรียงสวยมาก อ่า ทุนที่เก้าหมื่นนะเพื่อนเก้าหมื่นอ่ะให้ถือว่าเป็นทุนเก้าหมื่นแล้วกัน เข้ายากเพื่อนเข้ายาก อ้าวอีเหี้ยส้มเข้าอ่ะเมื่อกี้อ่ะ แม่งมันไม่เรียงกันหรอมันไม่ได้อ่ะงง อ่ะหมดเร็วจังเว้ย เบ็ดห้าร้อยแม่งเลยครับผมสามสิบตามา มันกล้าได้กล้าเสียนะกล้าได้กล้าเสียนะมึงกล้ากล้าได้มันอ่าจัดมาหกร้อย ขึ้นน้อยนะขึ้นน้อยวายเข้ายากเหมือนกันนะเพื่อน มันไม่ค่อยเข้าเลยเว้ย อ้าววายมาโอ้แต่มันไม่มีตัวเทียบตัวหน้าเว้ย เอ้ยมา อ่า บิ๊กวินหนึ่งหมื่นจ้า ไอ้เหี้ยจามแม่งใครนินทากูวะ เนี่ยเพื่อนๆมันแบบมันไม่เฉียงให้เราเว้ยไอ้ Fortune Off แม่งมึงยังเฉียงให้เราเลยแต่นี่มันต้องเรียงกันแบบเป็นแนวอ่ะเป็นแนวหรือว่าแบบเป็นแนวทะแยงหรือเป็นแนวตรงอย่างเงี้ยเพื่อนมันถึงได้เว้ยแต่นี้แบบถ้ามึงแบบแบบผิดมุมมันก็ไม่ได้เว้ย เข้ายากเข้ายากเพื่อน ได้มาหมื่นแต่ก็เสียไปเยอะเหมือนกันนะ โหแม่ง ไหนลองเล่นตาต่ำๆดิ ลองลองตาต่ำๆดูนะเพื่อน อ่าต่ำๆเข้าเว้ย ไม่มีตัวได้ตัวหน้า เอ้ยส้มเอ้ยส้มโชคดีเว้ยมันเข้ามา โอ้โหแม่งเข้ายากเข้ายาก เกมนี้เข้ายากบอกเลยว่าเข้ายากเพื่อน เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้อ่ะ เข้าเข้าอีอะเข้าโอ้โหแม่งเสียดาย ไม่โอเคเกมนี้ไม่โอเคเพื่อน โอ้โห ไวเข้าก็จริง อ่านี่วายช่วยชีวิตนะเพื่อน ขออีกสักสามสิบตาสามสิบตาสุดท้ายมา มันเข้ายากเพื่อนเว้ย เนี่ยเห็นปะ ถ้ามันต้องตรงๆหรือทะแยงเท่านั้นเว้ย อ่าทะแยงทะแยง โอ้ทะแยงได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเพื่อนอ่าทะแยงมาทะแยง ก็หมดไปประมาณเก้าพันนะเพื่อนเอ้ยไม่ไม่ถึงเก้าพันดิเมื่อกี้มันเก้าหมื่นเนาะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ อ่าประมาณประมาณประมาณเก้าพันอ่าใช่ อ่ามาสวยงาม โหแม่ง อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ส้มโอ้โหมา โหถ้าประทัดแม่งทะแยงนะ กดเองอีกสักตาหนึ่งไหมมาห้าร้อย อือไม่เข้า มาเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้า เข้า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  โอ้โหเหี้ยไม่เข้าจนกว่าจะได้มา โอ้โหโอ้โห เท่าไหร่เก้าร้อยเองเหรอ อ๋อ ไม่น่ารักเลยครับผมไม่น่ารักเลยบอกเลยว่าไม่น่ารัก อีกตาหนึ่งไหม อ่าทะแยงมา เอาให้ได้แปดพันไหม เอ้ยไม่ใช่แปดพันแปดหมื่น พอเหอะกูว่ากูยิ่งเล่นกูยิ่งเสียเว้ย โอเคเพื่อนกูอ่ะอีกตาเดียวอ่ะ นี่ได้สามร้อยแม่งโอ้โห โอเคเพื่อนก็ ไม่ได้นะสรุปเลยว่ามันไม่ได้เกมนี้มันไม่ได้จริงๆโอเคครับผมสวัสดีครับ